สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับช่องเม้าท์มอยวอลเลย์ล่าสุดก็มีแฟนวอลเลย์ตั้งกระทู้นะครับ การที่ซาริเย่ซื้อเพียวกับบุ๋มบิ๋มเป็นสิ่งที่คุ้มมาก เนื่องจากสาวไทยของเราทำผลงานได้ยอดเยี่ยมในทุก skill แม้แต่การรับบอลขุดบอลหลายคนก็บอกเลยว่าทำได้ดีมากๆ ยิ่งกว่าลิโบโรเลยนะ ลองมาฟังความเห็นของแฟนๆกันเลยครับ คนแรกนะครับก็บอกว่าคุ้มมากที่สุดแบกกัน2คน ถัดมาบอกว่าทั้งตีทั้งรับเหนียวมากคุ้มจริงๆ ถัดมานะครับบอกว่ารับตบดีกว่าลิฟอีก ถัดมาบอกว่าสองสาวไทยของเราตบหนักมากเกินคุ้มจริงๆค่ะ ถัดมาบอกว่าสองสาวไทยทำผลงานดีขนาดนี้ ฤดูกาลหน้าอาจได้เปลี่ยนทีมแน่ๆ ถัดมานะครับบอกว่าคนที่มองเห็นเราตาเขาแหลมคมมาก แต่เราได้มีโอกาสไปร่วมการแข่งขันกับเขา เราก็คุ้มมากๆเหมือนกัน ถ้าหมดสัญญานี้ อาจจะได้มีทีมใหญ่ๆ มาสนใจในตัวเราก็ได้นะ ดีทั้งสองฝ่ายเลยค่ะ ถัดมานะครับก็บอกว่าทั้งทีมแบกกันอยู่3คน มีเบอร์9ด้วยก็กดดันเหมือนกันนะ ที่เหมือนเป็นความหวังของเพื่อนๆ ที่ต้องทำแต้มให้ทีม ถ้ามีตัวตีทำแต้มหลายๆคน คู่แข่งเขาจะเดาทางยากกว่านี้ เอาน้องๆไปแบกทีมแท้ๆเลย แต่ก็ดีจะได้แข่งเก่งขึ้นนะสาวไทยของเรา ซึ่งแอดมินก็เห็นด้วยมากๆครับ การที่ซาริเย่ซื้อเพียวบิมไป ถือว่าคุ้มครับ สองสาวของเราทำผลงานได้ดี และแอดว่าไม่ใช่แค่ซาริเย่ที่คุ้มนะครับ แต่สองสาวไทยเองได้ไปเล่นลีกใหญ่ลีกตุรกีแบบนี้ เป็นการฝึกเกมรุกเกมรับ กับการลงแข่งหลายเดือน กับผู้เล่นสูงใหญ่ฝีมือดี เป็นการฝึกความเกร่งที่สุดปังมากๆจริงๆครับ ยังไงก็เป็นกำลังใจให้สองสาวเพียวบิมของเรานะครับ พวกคุณเยี่ยมมากๆ